มาเล่นตุ๊กตากันเถอะ แมนดี้ทิ้งของเล่นเกลื่อนพื้นอีกแล้วนะ ฉันถ่ายคลิปอยู่เงียบๆกันหน่อย ไงคะฉันซาชา ฉันเกิดในเมืองเล็กๆในรัฐวอชิงตัน เฮ้ยและฉันต้องอยู่ร่วมบ้านกับลูกพี่ลูกน้อง5 คน แม่ฉันมีพี่สาว2 คน พวกท่านได้รับมรดกเป็นบ้านหลังโตจากคุณแม่ ไม่มีใครอยากย้ายออก พวกเราก็เลยอยู่ด้วยกันหมด ใครเห็นเดรสสีฟ้าของฉันไหม ไม่ ฉันไม่เห็นนะ ซาชาเก็บมือถือหน่อย หนูได้ผู้ติดตามเพิ่ม20 คนนะ นี่อาหารฉันไปไหนอะเราคงทำเผื่อไม่พอทุกคนมั้ง เหมือนลูกบอลหิมะเลยอะเอ้ย เห็นไหมว่าทำไมฉันถึงอยากออกไปจากที่นี่ ฉันต้องอดทนอีกปีหนึ่งจนฉันจะบรรลุนิติภาวะ อย่างเดียวที่ทำให้ฉันไม่บ้าไปก่อนก็คือ TikTok ฉันชอบมากๆ และถ่ายวิดีโอเพียบเลย ปีก่อนฉันเป็นเพื่อนกับหนุ่มจากสเปนชื่อว่าพาโบ ก็โพสต์วิดีโอธรรมชาติมากมาย ฉันเชื่อใจบอกความลับเขาและบ่นเรื่องลูกพี่ลูกน้องให้ฟัง นายเป็นเพื่อนสนิทฉันเลยนะ พาโบสนับสนุนฉันตลอด ฉันหัดเรียนสเปนด้วย สักวันฉันจะไปหาที่บาร์เซโลนาได้ เย็นวันหนึ่งฉันถ่ายวิดีโออยู่ แมนดี้ก็วิ่งมาจากใกล้ๆแล้วดึงผมฉัน โอ๊ยปล่อยนะแมนดี้ แล้วอยากผมเทาเหมือนพี่อะฉันก็คิดว่าจะกัดสีผมอยู่ ฉันว่ามันไม่น่าเหมาะกับเธอนะ ไม่รู้หรอกจะเอาอะไรแต่ว่าอย่ามายุ่ง เช้าวันถัดมาฉันตื่นมาเพราะเสียง ฉันลืมตาขึ้นก็เห็นแมนดี้ข้างๆฉันพร้อมกรรไกรในมือ นี่ทำอะไรเนี่ย หนูจะตัดผมพี่ไปทำวิกใส่เอง พอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันลงไปชั้นล่างแล้วก็เจอกับแม่ ท่านเพิ่งกลับมาจากงานกะดึก หนูเบื่อแล้ว ทำไมเราถึงอยู่กันเองเหมือนคนปกติไม่ได้ล่ะ ลูกก็รู้ว่าหลังหย่ากัน พ่อลูกก็ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดู เราเช่าบ้านเองไม่ไหว และแม่ก็รายได้ไม่พอ ฉันอยากเอาใจไปคิดเรื่องอื่น ฉันก็เลยออกจากบ้านแล้วก็นั่งรถบัสไปเมืองข้างๆ เป็นการปิดเทอมหน้าร้อนที่แย่ที่สุดเลย ฉันไปที่ศูนย์กลางเมืองแล้วก็ถ่ายคลิป TikTok ไปด้วย คนกลุ่มเล็กๆก็สะดุดตาฉันเข้า ดูจากเสื้อผ้า พวกเขาคงจะเป็นนักศึกษาวิทยาลัย ไม่อยากเชื่อเลยว่าไม่มีใครอยากไปสเปนอ่ะ เขาพูดว่าสเปนเหรอ ฉันสงสัยแล้วก็เข้าไปใกล้ เออมาป่วยในจังหวะที่แย่สุดๆ เราจะหาใครมาแทนเธอได้ ทำงานเป็น entertainer ในโรงแรมไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ฉันเลยรู้ว่าพวกเขาจะไปทำพาร์ทไทม์ที่บาร์เซโลนา และฉันก็คิดอะไรได้ ขอโทษนะ ฉันบังเอิญได้ยินที่คุยกัน ถ้าพวกเธอหา entertainer คนที่4 ฉันพร้อมนะ ฉันเอาด้วย ไม่รู้สิแม่หน้าอ่อน เธอ18ยังเนี่ย แน่นอนว่าการโกหกไม่ดี แต่บางครั้งมันก็จำเป็นนะคะ ใช่ ฉันเพิ่งอายุ18 จบจาก high school แล้วก็เข้าวิทยาลัยแล้วด้วย เธอมีประสบการณ์ทำงานมั้ย ไม่ แต่ฉันครีเอทีฟมากนะ TikTok เอาจริงดิ โอ้ยอีธาน ทำไมถามจิกแบบนั้นทำอย่างกับเรามีตัวเลือกอย่าถือสาเลยนะ ฉันนอร์มาส่วนนี่แซมนะ พวกเขาดูนิสัยดีนะ แต่ก็แน่นอนว่าทุกคนยกเว้นอีธานนะ เราคุยกันอีกหน่อย พวกเขาก็ให้ฉันไปด้วย อีกสัปดาห์เจอกัน เราจะบินไปที่เยอรมนีแล้วก็นั่งรถไฟไปสเปนเพื่อประหยัดค่าตั๋ว จะไม่ทำให้ผิดหวัง พอฉันถึงบ้านฉันก็เล่าให้แม่ฟัง หนูอาจจะหาเงินได้มากพอให้เราเช่าบ้านกันเองก็ได้ ตอนแรกแม่ก็ไม่อยากให้ฉันไป แต่ฉันบอกท่านว่าฉันไม่เป็นไร ในเย็นนั้นฉันแชทหาพาโบ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันแล้วนะ งั้นเธอจะไปสเปนเหรอ อย่าให้โดนแดดเผาล่ะและอย่าโดนหนุ่มสเปนสุดแซ่บหักอกมาล่ะ นั่นกลิ่นอะไรเนี่ย อ๋อ กลิ่นคนขี้อิจฉาไง ฉันใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ถัดมาเพื่อเตรียมทริป ฉันอ่านเรื่องโรงแรมที่เราจะไปทำงานและไปบอกผู้ติดตาม ฉันสัญญาว่าจะคอยอัปเดตแล้วก็เอาวิวสวยๆให้ดูนะ เย็นก่อนเดินทาง ฉันเก็บกระเป๋าอยู่ในห้อง จู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กตะโกนจากชั้นล่าง เกิดอะไรขึ้นนี่ไม่ได้ลืมวันเกิดแมนดี้ใช่ไหม อุ๊ย ของขวัญหนูล่ะ เดี๋ยวเตรียมให้ทีหลังนะ บ้านเราเสียงดังอื้ออึงเหมือนรังผึ้งตอนเย็น ฉันอยากจะนอนสุดๆเลยล่ะค่ะ เธอมาทำอะไร พยายามทำวิกอีกเหรอ หนูกับเพื่อนๆวาดนี่ให้พี่ ครอบครัวเราค่ะ เอาไปที่สเปนด้วยนะ เฮ้ยโอเค ที่นี้ฝันดีจ้ะ ฉันต้องแปลกใจที่เช้าวันถัดมา แม่ส่งเงินสดจำนวนหนึ่งให้ เดือนนี้แม่เก็บเงินเอาไว้ เอาไปด้วยนะ เผื่อไว้ ขอบคุณค่ะแม่ ไม่นานพวกนั้นก็มารับฉันด้วยรถที่อีธานเช่ามา เราไปถึงซีแอตเทิลแล้วก็เช็คอินในโฮสเทลเล็กๆ เราจะพักที่นี่แล้วก็ขึ้นเครื่องในตอนเช้านะ ไปหาอะไรกินกัน ระหว่างกินข้าวกันฉันก็ถ่ายรูปเราให้ผู้ติดตามดู ช่วยถ่ายรูปเราได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะหนู ตอนสาวๆฉันเป็นช่างกล้องฝีมือดีเลยนะ จะบอกให้ ให้เราอยู่ตรงกลางนะคะ เราอยู่ในรูปไม่ครบนะคะ เอาใหม่ได้ไหมคะ เลื่อนกล้องไปทางซ้ายหน่อย ก็ได้ นี่จงใจหรือเปล่าเนี่ย โอเค จะถ่ายแค่อีกรูปนะ รูปสุดท้ายแล้ว คราวนี้ฉันว่า perfect แน่ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องหาทางเซฟฟี่เอาแทน คืนนั้นนอร์มากับฉันได้แชร์ห้องเดียวกัน เธอคงไม่โกรนนะ ไม่โกรนหรอกนะ เช้าวันถัดมาเราก็นั่งเครื่องบินไปเยอรมนีกัน ก่อน take off ฉันดูคลิปล่าสุดของพาโบบาร์เซโลนาสวยมากเลย ฉันอยากไปที่นั่นจะแย่แล้วเขาส่งวิดีโอเขาเต้นลาตินมาให้ด้วย ดูอะไรนั่นน่ะ ไม่ใช่เรื่องของนายนะ ยังไม่ถึงสเปนเลย แต่ได้แฟนแล้วเหรอ หมอนี่เก่งเรื่องกวนประสาทฉันจังเลยนะ พอเรามาถึงที่เยอรมนี เราก็มีเวลา 2-3 ชั่วโมงก่อนรถไฟมาถึง เราเลยเดินรอบเมืองแล้วก็สนุกกับตอนนั้นไปก่อน ในที่สุดก็ได้ออกจากเมืองเล็กๆแล้ว ช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ไหมคะ ให้เราอยู่ในเฟรมนะคะ ดูเหมือนเธอจะทำกรรมเอาไว้เนอะ ไม่นานเราก็มาถึงจัตุรัสแล้วก็ได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้น คนที่ผ่านไปมาหยุดกันแล้วก็เต้นเมื่อได้ยินเสียงเพลง ไปจอยกันเถอะ ฉันต้องเฝ้าของน่ะ มีจังหวะหนึ่งอีธานกับฉันก็หันหน้าชนกันแล้วก็เริ่มเต้นด้วยกัน เต้นเก่งเหมือนกันนะ ตอนฉันเด็กๆแม่ให้เต้นบัลเล่ต์นะ บัลเล่ต์มันไม่แมนเลย แต่พาโบเป็นสุดยอดนักเต้นลาติน ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ เกิดอะไรขึ้น ฉันออกไปซื้อเค้กแค่นาทีเดียว แต่พอกลับมาของของเราก็หายไปแล้วอ่ะ เธอโง่ขนาดนี้ได้ไงเนี่ย ดูนั่นตำรวจ พอเราเล่าเรื่องของที่หายไปเขากลับปล่อยเบอร์ ขอโทษนะหนูแต่ฉันช่วยไม่ได้อะขโมยชอบจัตุรัสนี้ มีของโดนขโมยอยู่ประจำ คราวหน้าก็ระวังแล้วกันนะ ทั้งบัตรธนาคาร เงินสดที่พกมา และมือถือของทุกคนก็หายไปพร้อมกับสัมภาระที่โดนขโมยไป โชคดีที่ฉันยังมีมือถือและเงินที่แม่ให้มาอยู่ ถ้าฉันซื้อตั๋วรถไฟให้ทุกคนเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย อันที่จริงฉันมีอะไรเสนอ เพื่อนฉันโชว์ทริคการหลอกระบบอิเล็กทรอนิกส์ของรถไฟอยู่ เราลองได้จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วไง น่าเหลือเชื่อมากที่แผนของอีธานได้ผล แต่ว่ามันก็ทำให้ฉันประสาทจะกิน อย่าทำแบบฉันนะ อย่าขึ้นรถไฟโดยไม่มีตั๋วล่ะ ไม่อยากเชื่อว่าของของเราหายไปหมดล่ะ ฉันเพิ่งซื้อมือถือมาใหม่เองนะเนี่ย อย่างน้อยเราก็มีพาสปอร์ตติดตัวนะ ฉันเองก็เสียใจที่เสียเสื้อผ้าไป แล้วก็แชทหาพาโบเรื่องนี้ เขาตอบข้อความฉันทันที ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพาไปร้านบูติกสุดเจ๋งในบาร์เซโลนา แหมน่ารักจังเลยเนาะ ช่วยไปให้พ้นๆได้ไหมจู่ๆรถไฟก็หยุด แล้วนายท่ารถไฟก็ขึ้นขบวนมา เวรกรรม ตรงนี้ไม่น่ามีนายท่านี่ ต้องใช้ตั๋วอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นทำยังไงกันดีล่ะ ตามฉันมา เราไปที่ขบวนสัมภาระและพยายามอยู่ให้เงียบที่สุด ได้ยินเขาไหม ฉันว่าเขาไปแล้ว เฮ้ย เกือบไปแล้ว ทันทีที่เราเบาใจจู่ๆประตูก็เปิดออก ฉันบอกนายท่าว่าจะจ่ายค่าตั๋วของทุกคนแต่เขาก็ไม่พอใจ เราโดนปรับเงินก้อนใหญ่แล้วก็โดนไล่ลงจากขบวน เยี่ยมไปเลย ทีนี้เราก็ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีเงิน และไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน เรารู้นะ อันที่จริง เราอยู่ในออร์ลีนส์ฝรั่งเศสอะฉันหิวจังเลยอะงั้นก็กินเค้กที่ทำให้เรากระเป๋าหายยกทีมไปซะสิ ใจเย็นนะ มองนี่ว่าเป็นการผจญภัยสิ ฉันมีญาติในปารีส ฉันว่าเขาช่วยเราได้ ใช่ ที่เราต้องทำก็คือไปปารีสแบบไม่มีเงินให้ได้ ไว้ใจฉันได้ นอร์มาไปที่ลานจอดรถแล้วขอให้คนไปส่ง ฉันไม่ให้นั่งรถฟรีหรอก เดินเอาตอนเช้าก็ไปถึงนะ ดูท่าเราคงไม่มีทางเลือกแล้วนะ นี่เอาจริงเหรอ มีไอเดียที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ ฉันเริ่มไลฟ์สด แล้วขอผู้ติดตามให้ช่วยซื้อตั๋วรถบัสไปปารีสหน่อย อ๋อเหรอ ขอให้โชคดีนะ พวกเขาหัวเราะฉันจนฉันเอายอด donate มาให้ดู เรามีเงินพอซื้อตั๋วแล้ว เธอคิดว่าผู้ติดตามเธอจะช่วยเราไปจนถึงสเปนได้มะ อีก 2-3 ชั่วโมงจะถึงปารีส ฉันคิดว่าจะงีบหลับระหว่างทางแต่อีธานก็กวนฉัน ดูท่า TikTok คงไม่ไร้ประโยชน์อย่างที่คิด เอาจริงๆนะฉันคิดว่าเธอจะโทรหาพ่อแม่และขอให้พวกเขาโอนเงินให้ซะอีกอะ เฮ้ย แม่ฉันเอาเงินเก็บทั้งหมดให้ฉันแล้ว ฉันไม่อยากให้ท่านห่วง ทำไมนายไม่โทรหาที่บ้านล่ะ ฉันไม่มีครอบครัว แม่ฉันเสียไปนานแล้ว และพ่อกับฉันก็ไม่ติดต่อกัน ฉันอยากโทรหาญาติที่ปารีส แต่ไม่รู้เบอร์เขา อีธานไม่รู้ที่อยู่ของญาติเขาเหมือนกัน แต่จำบาร์ที่คนนั้นทำงานอยู่ได้ เมื่อเราไปถึงเราก็โดนยามกันไว้ที่ทางเข้า โชว์บัตรประชาชนด้วยครับ ฉันพยายามจะลอดผ่านไป แต่เขาก็จับหลังคอฉันเอาไว้เหมือนลูกแมว ฉันรอพวกนายข้างนอกก็แล้วกัน อ้าว ทำไมล่ะ นี่นาย เธอยังอายุไม่ถึง รู้บ้างไหมว่าเรางานเข้าขนาดไหนเพราะเธอเนี่ย พวกเราก็ลำบากกันอยู่แล้วนะ เผื่อนายยังไม่รู้ตัวอีก โอเค เดี๋ยวฉันเข้าไป รอตรงนี้ล่ะ ฉันก็อยากจะช่วย แต่ว่าฉันถังแตกนะ เพื่อนๆฉันจะไปอิตาลีในตอนเช้า พวกเขาไปส่งได้ และจากนั้นก็นั่งเรือข้ามฟาก เพื่อนฉันทำงานบนนั้น ถ้าระหว่างทางพวกเธอทำงานให้เดี๋ยวเขาก็ให้นั่งเรือฟรีเองแหละ ฟังดูเสี่ยงนะคะ แต่ก็เป็นแผนเดียวที่เรามีแล้ว ช่วยลดเสียงหน่อยได้ไหม เอาน่าสนุกออก ตอนแรกเสียงก็ทำให้ฉันประสาทจะกิน แต่ในที่สุดฉันก็ผ่อนคลายแล้วก็เริ่มร้องเพลงตาม กินน้ำตาลเยอะขนาดนี้จะไม่ป่วยเอาเหรอ ฉันมีนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ฉันอยู่กับตายาย พวกท่านชอบบงการสุดๆ และฉันไม่เคยมีเพื่อน ฉันรู้สึกเหงาอยู่ตลอดและชอบกินแก้เครียดน่ะ ฉันรู้สึกสงสารนอร์มา ฉันรู้ตัวว่าครอบครัวฉันตรงกันข้ามกับบ้านเธอเลย เรือข้ามฟากไปสเปนจะออกในตอนเช้า เราก็เลยใช้เวลาตลอดเย็นนั้นเที่ยวเล่นกันที่หาดอิตาลี เรานอนบนทรายอุ่นๆ แล้วก็มองดาวด้วยกัน ฉันไม่เคยรู้สึกมีความสุขขนาดนี้เลย ฉันก็ด้วย พวกเธอมาทำอะไรเนี่ย ห้ามอยู่ที่นี่ตอนกลางคืนนะ เรากำลังไปครับ เดี๋ยวก่อนนะ หยุดก่อน วิ่งเร็ว เราหนีจากตำรวจมาได้ แล้วก็ซ่อนในกระท่อมที่มีกระดานเซิร์ฟจนเช้า โชคดีที่เราขึ้นเรือข้ามฟากได้โดยมีเงื่อนไขว่า เราต้องทำงานให้เจ้าของจนกว่าจะถึงที่ นอร์มาเล่นกับเด็กๆ แซมเป็นเทรนเนอร์ในยิม และอีธานกับฉันก็ไปที่สระน้ำฉัน Google หาคลิปสอนแอโรบิกในน้ำแล้วก็ลองทำตามดูด้วย เธอเก่งนะเนี่ย ถ่ายรูปฉันให้หน่อย เป็นไงบ้าง นายจงใจใช่ไหม เปล่า ฉันก็แค่มือสั่นนะ งั้นมือฉันก็สั่นเหมือนกันล่ะ ฉันผลักเขาลงน้ำแล้วเขาก็รีบขึ้นมาแล้วก็ลากฉันไปด้วย ปล่อยฉันนะ ฉันพยายามหนีแต่จู่ๆอีธานก็กอดฉัน อีธานฉันมีแฟนแล้วนะ หมายถึงไอ้หนุ่มสเปนนั่นน่ะเหรอ ยังไม่ได้เจอกันเลยนี่ เดี๋ยวเราก็เจอกันนะ ผ่านไป 20 ชั่วโมงเราก็มาถึงบาร์เซโลนา ชั่วโมงต่อมาเราก็มาถึงโรงแรมที่เราต้องทำงาน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเราทำได้ เราจะหาเงินได้มากพอซื้อตั๋วกลับนะ และยังเหลือเงินด้วย แต่เราต้องเจอเรื่องซวยเข้า ขอโทษนะคะ แต่เราจ้าง entertainer คนอื่นแล้ว ฉันพยายามติดต่อไปเตือนเรื่องนี้แล้วอะแต่คุณไม่รับสายเลยอะ เพราะว่ามือถือเราโดนขโมยครับ ให้งานเราทำเถอะนะคะ เราไม่มีเงินซื้อตั๋วกลับบ้านด้วยซ้ำอะ ขอโทษค่ะ แต่ฉันช่วยไม่ได้ พอใจหรือยังล่ะ เรามานี่เพราะว่านายเลยนะ อย่าทะเลาะกันนะ มันเป็นการผจญภัยที่ดีนะ ว่ามา ฉันมีเพื่อนฐานะที่ดีในบาร์เซโลนาและใช่อีธาน ฉันพูดถึงหนุ่มสเปนของฉันเอง แต่ว่าพอฉันแชทหาพาโบคำตอบของเขาทำให้ฉันช็อก ขอโทษนะ ฉันโดนแมลงกัดก็เลยไปหาเธอไม่ได้ จากนั้นเขาก็ไม่อ่านข้อความฉันเลยค่ะ พวกเราเดินผ่านเมืองกันอย่างหมองเศร้า จนเราได้ยินเสียงเพลงละตินใกล้ๆ ตอนที่ฉันเดินไปใกล้ ฉันก็เห็นพาโบ เขาเต้นโดยมีผู้ชมรายล้อม ทำไมนายโกหกฉันล่ะ นี่แฟนคลับคลั่งของฉันอีกคนเหรอเนี่ย อยากได้ลายเซ็นเหรอ พาโบนายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฉันเองซาชา พาโบ อันที่จริงฉันชื่อว่าโทมัสนะ ฉันงงมาก ก็เลยเปิด TikTok แล้วก็เปิดแอคพาโบให้ดู อ๋อ ถ้าหมายถึงคนเนี้ย ฉันรู้ว่าเขาถ่ายรูปวิวธรรมชาติสวยๆ แต่ไม่รู้เลยว่าเขาเอารูปฉันไปใช้น่ะ รู้ไหมว่าฉันจะหาเขาได้ที่ไหนโทมัสยิ้มแปลกๆ แต่ก็บอกที่อยู่มาให้ แน่ใจเหรอว่าเราควรไป หมอนั่นโกหกเธอนะ ฉันต้องสืบให้รู้เรื่อง ฉันคิดว่าตัวเองเตรียมใจเจอทุกอย่าง แต่เมื่อเรามาถึงตามที่อยู่ ฉันก็ช็อกไปเลย บ้านเด็กกำพร้าเหรอ มีผู้หญิงเดินออกมา โอล่า เธอเป็นผู้อำนวยการบ้านเด็กกำพร้าค่ะ ภาษาอังกฤษเธอแย่ทีเดียว ภาษาสเปนของฉันก็เลยช่วยไว้ได้ พอฉันถามถึงพาโบเธอก็นำทางไป เธอคือพาโบเหรอ อายุเท่าไหร่เนี่ย ผม12 ตลอดมาผมไม่กล้าบอกความจริงกับพี่ ผมแค่อยากจะเป็นเพื่อนกับพี่สาวที่โตกว่า ผมคิดว่าพี่สวยนะ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเลย ก่อนจะเจอพี่ผมเหงามาตลอด แต่พอพี่มาผมก็กลัว แล้วก็โกหกพี่เรื่องป่วยอะตอนแรกฉันเสียใจแล้วก็โกรธ แต่แล้วฉันก็สงสารเขา เราเป็นเพื่อนกันต่อได้มาตราบใดที่เธอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะ พาโบคุยกับผู้อำนวยการและเธอก็ให้เราค้างที่นี่ ทีนี้ก็รู้แล้วว่าหนุ่มสเปนของเธอเป็นแบบไหนอะ คืนนั้นฉันคิดเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นตลอดทริปอยู่ทั้งคืน ฉันเจอคนหลากหลายแบบและหลายคนก็เหงา อีธาน นอร์มา พาโบ เด็กทุกคนในบ้านเด็กกำพร้า ฉันว่าฉันคิดถึงครอบครัวค่ะ ลูกพี่ลูกน้องตัวแสบด้วย ในตอนเช้าฉันโทรหาแม่แล้วก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง พระเจ้าช่วยซาชาทำไมไม่โทรมาเร็วกว่านี้ แม่จะไล่ถามคนแล้วก็ขอยืมเงินค่าตั๋วกลับมาให้นะ ไล่ถามคนเหรอ ทำไมอ่ะ หนูมีเราอยู่นะ ทั้งบ้านฉันลงขันแล้วก็ซื้อตั๋วกลับบ้านมาให้พวกเรา แมนดี้ยังบริจาคเงินเหรียญเดียวที่มีด้วย คนที่ฉันอยากเขี่ยทิ้งให้พ้นมาตลอดกลับเป็นคนที่ช่วยฉันเอาไว้ ไม่นานเราก็มาถึงบ้าน ถ่ายรูปหมู่รูปสุดท้ายมา ฉันพร้อมจะเจอรูปตกเฟรมอีกครั้งแต่มันออกมาเป๊ะเลย พวกเขาบอกว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่จุดหมาย แต่ก็คือการเดินทาง ฉันคิดว่าฉันเข้าใจความหมายแล้ว ฉันรู้ความสำคัญของครอบครัวแล้วก็เลิกรำคาญพวกเขาแล้ว นี่ยีนส์ขาวของฉันไปไหนอะไม่รู้เหมือนกัน ฉันยังลงวิดีโอใน TikTok อยู่ มีหลายคนเริ่มติดตามฉันหลังทริปของเรา ฉันเปิดสร้างรายได้ให้เขาแล้วก็ใช้หาเงินได้แล้ว ไม่นานนี้อีธานขอฉันเป็นแฟน คุณว่าฉันควรจะคบกับเขาไหม?